เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับแปลงนี้ พื้นที่กว้างด้วยนะครับปลูกบ้านแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆเอาไว้ปลูกผักทำสวน ต่อเติมบ้านทำโรงจอดรถกันได้ครับหรือจะทำสวนหย่อมนั่งชิวๆโอเคเลย บรรยากาศโดยรอบก็ไม่แออัดนะครับเงียบสงบไม่วุ่นวายเป็นธรรมชาติต้นไม้เยอะ การเดินทางสะดวกสบายครับ อยู่ใกล้เมืองตามนี้นะครับใกล้เมืองนี่เลยนะครับ แต่ไม่แออัดนะครับตัวบ้านไม่แออัดใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าหาของกินง่าย ตัวบ้านนะครับสภาพยังดีบ้านยกพื้นสูงครับชั้นล่าง เทคานไว้เรียบร้อยสามารถก่อฉาบกั้นห้องกันได้เลยครับชั้นบนเป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีตามนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงก่อนได้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยราคาถูกให้เลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย วันนี้รีวิวดูกันเรื่อยๆรอบๆก่อนนะครับดูบริเวณพื้นที่รอบๆ อยู่โซนในเมืองนะครับในเมืองหล่มสักห่างโลตัสห่างถนนคนเดินแค่ 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไฟฟ้าประปาสะดวกน้ำไม่ท่วมนะครับโซนนี้ตัวบ้านมีรั้วเรียบร้อย ชั้นบนนะครับมี2ห้องนอน1ห้องน้ำราคาเปิดมาที่ 1,200,000 บาทครับฟรีค่าโอนกันไปเลย พิกัดอยู่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ตำบลวัดป่า ท่านใดสนใจก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ นะครับท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ 1,200,000 บาท ภายในพร้อมอยู่นะครับ ทำความสะอาดเข้าอยู่ได้เลยถ้าใจสวยก็รีโนเวทหน่อยก็สวยเหมือนใหม่ สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ